ครับผม ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกและหัดทำเกษตรยามว่างก็สวัสดีเพื่อนๆ FC ทั่วโลกเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับเพื่อนๆครับคลิปนี้นะครับผมมากล่าวคำขอบคุณนะครับ เพื่อนๆ FC นะครับแล้วก็เพื่อนๆจาก YouTube หลายๆช่องที่เข้ามากดติดตามช่องนะครับ หัดทำเกษตรยามว่างนะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้วันที่ 28 นะครับตุลาคมนะครับ 2564 นะครับวันนี้ได้ทำการเปิดสร้างรายได้ช่อง YouTube นะครับช่องหัดทำเกษตรยามว่างนะครับเพื่อนๆนะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ FC นะครับแล้วก็ ขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆจาก YouTube หลายๆช่องที่เข้ามาติดตามนะครับ หากเพื่อนๆถามว่านะครับผมทำช่อง YouTube มานะครับ กี่เดือนนะครับจนถึงวันที่ผ่านกฎของ YouTube นะครับเพื่อนๆนะครับ
ครับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆอาจจะสงสัยจริงๆนะครับว่าทำ YouTube นะครับผมทำมานะครับกี่เดือนถึง ผ่านกฎ ของ YouTube นะครับกฎของ YouTube ก็คือนะครับ 1,000 ผู้ติดตามแล้วก็ 4,000 ชั่วโมงการรับชมนะครับเพื่อนๆนะครับจะกี่เดือนกี่ปีก็ตามนะครับเพื่อนๆก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับผมใช้ระยะเวลา นะครับในการ สร้างช่องนี้ขึ้นมานะครับ จนกว่านะครับมาผ่านกฎของ YouTube นะครับเพื่อนๆ นะครับมาผ่านกฎ ช่วงราวๆวันที่ 25 นะครับ 25 เดือนตุลาคม 2564 นี่แหละนะครับก็นับเวลาเป็น6 เดือนนะครับเพื่อนๆก็ดูจากคลิปที่ผมแคปหน้าจอมาก็ได้นะครับ
แล้วทีนี้นะครับเพื่อนๆก็อาจจะมีเพื่อนๆหลายๆท่านสงสัยนะครับว่า แล้วช่องแรกของผมนะครับ ช่องแรกก็คือช่องซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกนะครับเพื่อนๆนะครับก็เป็นช่องที่ทำเกี่ยวกับงานซ่อมรถมอไซค์นะครับซ่อมอุปกรณ์การเกษตรอะไรทั้งหลายแหล่นี่แหละนะครับเพื่อนๆเป็นงานซ่อมว่าง่ายๆนะครับเพื่อนๆผมใช้ระยะเวลากี่เดือนในการสร้างช่องนั้นนะครับในการสร้างช่องซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกให้ผ่านกฎของ YouTube นะครับเพื่อนๆนะครับ ผมใช้เวลานะครับในการสร้างช่อง ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกนะครับเพื่อนๆ นะครับนับตั้งแต่คลิปแรกไปจนกว่านะครับจะผ่านกฎเกณฑ์ของ YouTube ก็คือ 1,000 คนกับชั่วโมงการรับชมที่ 4,000 ชั่วโมงนะครับผมใช้ระยะเวลาไปนะครับทั้งสิ้น 8 เดือนนะครับเพื่อนๆจากที่ นะครับผมไม่เคยทำ YouTube เลยผมไม่รู้จักนะครับผมไม่รู้จักขั้นตอนไม่รู้จักกระบวนการในการทำ YouTube เลยนะครับก็ทำมั่วๆมาเรื่อยๆนะครับก็มาผ่านกฎอยู่ที่ 8 เดือนนะครับ
ครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับที่ผมแคปหน้าจอมานะครับเพื่อนๆ ก็คือช่องหลักของผมเองนะครับช่องที่ผมสร้างขึ้นมาช่องแรกเลยนะครับ ชื่อช่องว่าซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกนะครับเพื่อนๆ ก็ทำ ช่องนี้นะครับเกี่ยวกับงานซ่อมรถมาก็ใช้ระยะเวลานะครับ ทั้งสิ้นนะครับนับตั้งแต่วันที่ทำคลิป ไปจนถึงนะครับวันที่ผ่านกฏ YouTube นะครับก็คือ 1,000 ผู้ติดตามกับ 4,000 ชั่วโมงนะครับผมใช้ระยะเวลาในการสร้างช่องนี้ก็ 8 เดือนนะครับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆจะสังเกตจากภาพนะครับ ในภาพเขาก็จะระบุไว้ว่าคลิปนี้นะครับผมได้ลงไปเป็นระยะเวลา 1 ปีนะครับ เพื่อนๆก็ปีกว่าแล้วแหละนะครับเพื่อนๆนะครับก็เป็น 3-4 คลิปแรกที่ลงไปในช่อง YouTube นะครับเพื่อนๆนะครับ 3-4 คลิปแรกที่ลงไปในช่อง YouTube นะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งของคลิปนะครับจะไปอยู่ในกลุ่มช่างนะครับ กลุ่มช่างนะครับเพราะว่า มีประสบการณ์ในการทำกลุ่มช่างขึ้นมานะครับเพื่อนๆสร้างกลุ่มช่างช่วงนั้นสร้างประมาณ 3-4 กลุ่มนะครับเพื่อนๆก็มีประสบการณ์มาจากตรงนั้นก็เลย ดึงนะครับดึงข้อมูลนะครับทำเป็น2ส่วนส่วนหนึ่งเอาลงไปใน นะครับ
ครับ ข้อมูลส่วนหนึ่งนะครับอาจจะเป็นคลิปย่อยๆนะครับผมก็ทำลงไปในส่วนของกลุ่มช่างนะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อกลุ่มช่างให้นะครับเผื่อท่านใดสนใจเกี่ยวกับงานซ่อมรถก็เข้าไป ขอข้อมูลไปสอบไปถามได้แต่ท่านที่จะเข้าไปในกลุ่มช่างนะครับ เพื่อนๆต้องแจ้งนะครับแจ้งแอดมินด้วยว่ามาจากช่อง YouTube นะครับซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกหรือว่า แจ้งแอดมินเข้าไปนะครับว่ามาจากYouTube ช่องนะครับหัดทำเกษตรยามว่างนะครับเพื่อนๆไม่งั้นแอดมินเขาจะไม่รับนะครับโดยปกติแล้วถ้าไม่ตอบคำถาม ถ้าไม่ตอบคำถามไม่มีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับงานซ่อมรถเลยเขาจะไม่รับนะครับเพื่อนๆถ้าใครจะเข้าไปนะครับเดี๋ยวผม ขึ้นชื่อช่องไว้ให้นะครับเพื่อนๆ
ครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นชื่อกลุ่มนะครับกลุ่มช่างที่ผมได้ สร้างขึ้นมาร่วมกับอาจารย์ช่างหลายๆท่านนะครับที่ได้สร้างกลุ่มขึ้นมานะครับ ช่วง ที่สร้างกลุ่มนะครับถ้าผมหันมาทำ YouTube ในช่วงนั้นนะครับ โอ้ก็คงไปได้ไกลกว่านี้นะครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่ามัวไป สร้างแต่กลุ่มช่างนะครับ อันนี้ก็คือกลุ่มที่ยังคงเหลืออยู่2กลุ่มนะครับ หลายๆกลุ่มผมก็ได้ปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมไม่ไหวจริงๆนะครับ ที่จะมานั่งตอบคำถามให้กับ FC นะครับ เขาไม่ได้ถามในกลุ่มนะครับ พอรู้จักเราเขาก็ทักมาถามทาง Facebook อะไรประมาณนั้นนะครับ ไม่มีเวลาตอบครับ ก็เลยทำการปิดไปนะครับ แล้วก็มาทำ YouTube นะครับเพื่อนๆ
ครับเพื่อนๆครับ ก็มีเพื่อนๆอาจจะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะ นะครับที่ผ่านกฎของ YouTube มาได้เร็วขนาดนี้นะครับ เพื่อนๆบางท่านอาจจะเร็วกว่าผมนะครับ ในระยะ 2-3 เดือนที่ผ่านกฎก็มีนะครับ แต่ผมใช้ระยะเวลา 6 เดือนนะครับ ในการ เปิดช่อง YouTube แล้วก็ผ่านกฎเกณฑ์ของ YouTube เพื่อนๆสงสัยนะครับ เพื่อนๆหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ มีใครคอยแนะนำแนวทางหรือเปล่านะครับ ผมตอบว่านะครับ ในช่วงที่สร้างนะครับ ในช่วงที่สร้าง ช่องแรกนะครับ ก็คือในช่วงที่สร้างช่องซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกนะครับ ไม่รู้จักใครเลยนะครับ สร้างมาแบบมั่วๆนะครับ พอมาช่องที่2นะครับ มาช่องที่2นะครับ ช่วงประมาณ3เดือนย้อนหลังนะครับ เพื่อนๆก็ ไปรู้จักอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ ไปรู้จักอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นชื่อช่องของอาจารย์เลยแล้วกันนะครับ ท่านอาจารย์ทำอยู่2ช่องนะครับ เป็นคนชี้แนะแนวทางนะครับ เป็นคนเข้ามา ติชมแนะนำให้แก้ไขปรับปรุงในการทำคลิปหลายๆอย่างนะครับ เพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆเข้าไปดูเข้าไปชมวิธีการทำคอนเทนต์วิธีการพูดของ ท่านอาจารย์นะครับ เพื่อนๆเดี๋ยวผมขึ้น ชื่อช่องให้ดูนะครับ ช่องของอาจารย์นะครับ
ครับผมนี่ก็เป็นช่อง เล้าข้าวเรือนช่างของอาจารย์ยามหรือว่าพี่ยามนะครับ ก็เป็นช่องที่2ของพี่ยามนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็สร้างมาไล่เลี่ยๆกันกับช่องหัดทำเกษตรยามว่างของผมนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่ก็เป็นช่องหลักของพี่ยามนะครับ ผู้ที่ คอยชี้แนะแนวทางนะครับเพื่อนๆนะครับ ให้ผมมาถึง ปลายทางนะครับ ถึงจุดหมายได้อย่างวันนี้
แล้วก็ผมก็ฝากไว้อีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆการทำช่อง YouTube นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆมีช่อง YouTube แล้ว นะครับ ถ้า เพื่อนๆจะใช้เฟซใช้เมลในการสั่งซื้อสินค้า นะครับ ใช้เมลในการติดต่อธุรกรรมใดๆนะครับ ให้ระวังนะครับ เพราะว่าผมโดนแฮ็กเมลมาแล้วนะครับ ก็ได้มี นะครับก็ได้มีรอบก่อนนะครับ ก็มี พี่ๆจาก YouTube อีก2ช่องนะครับ ก็คือ
นี่นะครับก็เป็นช่องของพี่ออฟนะครับศาสตรา Channel กับ ช่องของพี่ไก่นะครับเลาะไปเรื่อย by ไก่ไก่นะครับ ก็เป็น2ช่องนี้ที่เข้ามาทำการกู้เมลกู้เฟซกู้อะไรคืนให้ผมนะครับก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับ2ช่องนี้นะครับ
ครับเพื่อนๆครับนอกจาก2ช่องที่กล่าวมานะครับก็คือช่องศาสตรา Channel นะครับแล้วก็ช่องเลาะไปเรื่อย by ไก่ไก่นะครับ ที่เข้ามาช่วยในการกู้ช่อง YouTube คืนแล้วก็กู้ในส่วนของ เมลแล้วก็ Facebook นะครับ แล้วก็ครั้งล่าสุดโดนอีกครับ พี่ยามนะครับพี่ยามทำเกษตรยามทำเกษตรใจเกษมนี่แหละนะครับมากู้คืนให้นะครับไม่รู้ไปโดนอะไรมาเข้าช่องไม่ได้นะครับก็ได้พี่ยามนะครับเป็นคนเข้ามากู้ช่องคืนนะครับก็ ถึงสามารถ เข้าช่องได้จนถึงทุกวันนี้นะครับทุกวันนี้ไม่กล้าไปสั่งซื้ออะไรมั่วๆผ่านเฟซผ่านเมลแล้วนะครับ อันตรายเหลือเกินนะครับเพื่อนๆนะครับเอานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณ FC แล้วก็ เพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆจาก YouTube ช่องต่างๆที่เข้ามากดติดตามที่เข้ามารับชมนะครับจนทำให้ผมนะครับ ผ่านกฎของ YouTube ในวันนี้นะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ใช้เวลาระยะเวลาไป6เดือนนะครับกว่าๆในการ สร้างนะครับ สร้าง YouTube ช่องหัดทำเกษตรยามว่างจนมาถึง นะครับปลายทางแล้วนะครับข้ามฟากข้ามฝั่งมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ผ่านกฎเกณฑ์ของYouTube ไปเป็นที่เรียบร้อยกับ 1,000 คน 4,000 ชั่วโมง นะครับ คลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวจะมาเล่านะครับเกี่ยวกับ คำว่าคอนเทนต์นะครับคอนเทนต์คืออะไรบางคนยังไม่เข้าใจกับการทำคอนเทนต์นะครับ คำว่าคอนเทนต์มันตีความหมายได้อย่างไรบ้างนะครับเพื่อนๆเอาไว้พบกันในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับสวัสดีครับผม